โกดังคร่ำครวญอีก
200 200 200 200จะไม่เห็นใครหรอกพูด200ไปก่อน
200ปั่นอยู่
เห็นละ
อืม ตัวอะไร
พี่เห็นอยู่กับแม่มดตัวไหนไม่รู้
ลิน
โอ้ยหนูลิน หนูชิมารินอืม อืม
ก็อยู่กับพี่อะกำลังหา
ลิน ลินนี่ตัวโหดเลยนะ โอเคมันมาละ โอเคผมจู้กับลินอยู่ โอ๊ยเอาโดนได้ไงวะ อืม
อยู่เนินหน้าโกดังอะ
พี่
ก้าวข้ามความเจ็บปวด
อยู่เนินบ้านเล็ก
คนหอบไส้มา
ซ่อมกับเพื่อนอยู่เนินบ้านเล็ก
ไล่จูเนียร์รัวๆเลย
ก้าวข้ามความเจ็บปวด ทั้งวันนะแบบเนี้ย ผมเจอจุด <laughs> เจอจุดโกงเอ้ย
จุกเด็กเหรอ
ว้า <laughs> ไม่โกงนะ ไม่
ยาม
ไม่
พี่ไป
มันรู้ว่ามีคนแถวนี้อ่ะ
บ้านเล็กเป็นเบสเมนต์นะ
ไปละ
พี่ไป เขามีคนดึงแล้วใช่ไหมโอเค
มันไม่ฉลาดขนาดนั้น
ไปแล้ว ฉลาดพอเอ้ย โอ้โห
เจอพี่นะ
ซ่อมเครื่องบ้านเล็กอยู่
ป่วยอะไรเนี่ย
พี่ใหญ่มีฮิวตัวเองไหม
ไม่มีฮิวตัวเองด้วยตัวนี้
เออพี่ไป
ชิบหายละ
พี่ใหญ่อยู่ไหน
อยู่ตรงใกล้ๆกับเครื่องที่ซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็มี
โอเค
ถังน้
พี่กำลังไป
ำบ้านเล็กนะน่าจะเป็นบ้านเล็ก
บ้านเล็กเหรอ
มีบ้านเล็กด้วย
อ่ะวิ่งเข้าไปหาพี่บ้านเล็กเลยทางนั้นนะเอาเจอแล้วเจอแล้ว
นะ หิน โอ้สุดยอดเลยพี่มีน <laughs> จุกนานมาก
พี่เล่น เล่น
โอเค
โอเค
แสดงว่า
มาซ่อมเครื่องกับพี่หน่อย
โอเค อืม มองเห็นฆาตกร
เครื่องนี้ประมาณจะ70เครื่องบ้านเล็ก
โอเคมันลกแล้วซ่อมไวมาก
80
เล่นอยู่เล่นอยู่
90 เสร็จ
มันลกแล้วมันลกแล้ว
เสร็จ
ผมไปเก็บของก่อน
มาได้
ยังเล่นอยู่นะยังเล่นอยู่
ห้า โอเค เราเข้าไปซ่อมเครื่องเนินบ้าน เนินบ้านใหญ่
หายว่ะโอเค
เล่นอยู่ยังเล่นอยู่ เล่นอยู่ครับเล่นอยู่
เครื่องเนินบ้านใหญ่70
โอเค โอเค เอ้ย
น่าจะโดนตี
อุ้ย
80เสร็จ
อุ้ยมันอะไรอะ ตีทีเดียวล้มนี่
ยัง
เอาไม่ใช่นี่ โอเคผมเปิดประตูนี้
พี่เปิดประตูอีกทางหนึ่งแถวแถว
โอเคผมเปิดอีกประตูหนึ่งแล้ว
อ่า
พี่มีล้ม
เรา99ไว้รีบวิ่งไป มึงเอาแต่คนเดียวเลยนะไอ้สัตว์
อืม เกมไวมาก <laughs> เกมไวเกิน
ครับพี่เดี๋ยวพี่99ไว้นะประตูพี่วิ่งกลับไป
มี 99
เล่นไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะเขาไม่เฟด
99แล้ว
เล่นเฟสไม่ค่อยเป็น
เดี๋ยวกำลังไป
โอ้
โอเคพี่เข้าแล้ว
ตามเหรอไม่โอ้ตามผมไหมโอเคมันหยุดนิ่งมันทำเป็นหยุดนิ่ง
ไป
ทำไมไม่ให้มีโดนตีวะ
โอเค พี่วิ่งติดพี่
มันบอลโลไทม์เนี่ย
ไปเปิดประตูไป
โอเคประตู99ไปแล้วโอเคอุ้ยเดี๋ยวมันหินไม่เห็น ทีมริฟูด เอา
พอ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 
เนี่ย พอเหรอโอเค นี่อ่ะโอเคเฟสแรก
เพื่อนมีบอลโล่ไหมวะเนี่ยชิบหาย
อ๋อ เอา
กลับ
เพื่อนโดน
โดนสองเลยเนี่ย
โอ้เพื่อน
เฮ้ยมึงไม่มีบอลโล่มึงก็อย่าดึงอย่างนี้ดิวะ
<laughs> ตัว ผมก็ไม่มีวอลโล่
โอ้
ไปฮีนก่อน
กูนี่ลายต่อไปอ่ะกูบอกเลย
จูเนียร์อยู่ไหน
พี่อาร์มฮีนได้ไหมผมกำลังจะไปช่วยเพื่อน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ครับฮิวอยู่ฮิวอยู่เดี๋ยวพี่ฮิวเสร็จแล้วเราเข้าพร้อมกันเลยนะเป็นนึงจูเนียร์ พี่มีบอลโล่อยู่ แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคฮิวเสร็จแล้ว
ประตูอยู่ไหน
ฮิวแล้วเดี๋ยวเข้าพร้อมกันพี่มีบอลโล่อยู่
โอเค เอ้า
ทำ
วาย
ไมทำไมมัน
ทีเดียวล้มเฉยยามไปก่อน
ทำไมทีเดียวล้มวะ
ไอ้นั่นมันต้องเป็นตาช่างแน่เลย ไปเร็ว
จูเนียร์ไปไป เดี๋ยวพี่จะต้อง โอเคมันฟันพี่แล้ว
โอเคผมจะวิ่งไปตรงนู้นเลยแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคพี่ออกแล้วนะ
เอาเลยพี่ ทันเถอะทันเถอะตรงไหนวะออกอยู่นู่น โอเคพี่มีออกเลย โอเค
ยังไงก็ทันครับ
อ่า เย่ไปเอาไปแล้ว อืม
ขี้สาม
โอ้โห